เอกตั้งใจไปเดินป่าเพื่อหาความสงบและลืมเรื่องเครียดๆในชีวิตที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ช่วงเช้าที่สดใส มีเพื่อนบางคนไปด้วยกันแต่หลังจากเดินไปสักพักพวกเขาก็แยกย้ายกันออกไปคนละทางโดยแต่ละคนตั้งใจจะไปสำรวจเส้นทางต่างๆภายในป่าอย่างอิสระเอกตัดสินใจเดินทางตามเส้นทางที่เขาคุ้นเคยแม้จะเป็นป่าที่ยังคงอุดมสมบูรณ์และเขาไม่เคยหลงทางมาก่อน ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดเสียงนก และลมพัดผ่านใบไม้เป็นเสียงเดียวที่เขาได้ยินเอกเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งสายตาเขาเหลือบไปเห็นรอยเท้าบางอย่างปรากฏบนพื้นดินมันเปียกชื้นจากการฝนตกเมื่อคืนก่อนรอยเท้านั้นดูเหมือนจะเพิ่งเกิดขึ้นเพราะมันยังคงมีน้ำขังอยู่ตรงกลาง เอกไม่ได้คิดอะไรมากเขาคิดแค่ว่ามันคงจะเป็นรอยเท้าของใครสักคนที่เดินผ่านไปก่อนหน้าเขาแต่สิ่ง ที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกแปลกคือ เขากลับไม่เห็นใครในระยะใกล้หรือแม้แต่ในระยะไกล อาจจะเป็นใครบางคนที่เดินอยู่ข้างหน้าแล้วหายไป เอกพยายามโน้มน้าวตัวเองให้สงบแต่บางสิ่งในใจกลับไม่มั่นใจ เขาตัดสินใจเดินต่อไปตามรอยเท้าเหล่านั้น พวกมันพาเขาไปในทิศทางที่ไม่เคยเจอมาก่อน เส้นทางนั้นแปลกประหลาดเหมือนหลุดออกจากเส้นทางธรรมดาและเมื่อเอกเดินลึกเข้าไปในป่ารอยเท้ากลับเริ่มชัดเจนมากขึ้นเอกเห็นว่ามีรอยเท้าที่ยังคงเปียกปานกลางเดินตามหลังเขามา นี่มันอะไรเอกพูดออกมาด้วยเสียงเบาๆแม้จะยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจคือรอยเท้าที่เพิ่มขึ้นมานั้นไม่ใช่รอยของเขา หลังจากเดินไปอีกไม่ไกลเอกตัดสินใจกลับบ้านเขารู้สึกแปลกๆและเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล แต่เขายังคงพยายามโน้มน้าวตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่การจินตนาการไปเอง พอกลับถึงบ้านเอกรีบเดินเข้าไปในห้องเพื่ออาบน้ำให้สดชื่นแต่แล้วสายตาของเขาก็ต้องสะดุดกับบางสิ่ง ที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นเขาเห็นรอยเท้าเปียกๆเดินจากหน้าประตูตรงมาจนถึงห้องเขา ไม่มีใครมาที่นี่เอกมองไปรอบๆห้องสัมผัสถึงความเย็นและอึมครึมในอากาศ ที่แย่ที่สุดคือรอยเท้าที่เขาเห็นในบ้านนั้นไม่ใช่ของเขาเลย เอกนั่งลงข้างเตียงพลางมองรอยเท้าเปียกๆที่ทิ้งไว้บนพื้นหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะออกมานอกอกเขาลุกขึ้น และเดินไปใกล้ๆรอยเท้าตัวนั้น เขาคิดในใจว่า อาจจะมีคนมาที่บ้านเขาแล้วทิ้งรอยเท้าไว้แต่มันก็ยังไม่สมเหตุสมผลอยู่ดี ไม่ใช่ของฉันแล้วมันมาจากไหน เขาครุ่นคิด เอกเดินไปเปิดประตูไปที่ห้องนั่งเล่นแต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติเขาค่อยๆหันกลับไปที่ห้องนอนแล้ว มองไปที่รอยเท้าที่เดินเข้ามาจากทางประตูรอยเท้าพาเขาไปยังห้องน้ำข้างๆเอกเดินตามรอยเท้าไปด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อเขาเปิดประตูห้องน้ำมันไม่มีอะไรเลยไม่มีใครอยู่ที่นั่นรอยเท้ากลับหายไป มันแปลกจริงๆ เอกพึมพำเขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้บางอย่างที่ตามเขามา เขาก้มลงมองพื้นห้องน้ำพลางสังเกตเห็นรอยเท้าใหม่ๆ ที่เริ่มปรากฏขึ้นบนพื้นกระเบื้องมันเหมือนจะเดินวนรอบตัวเขาอยู่ในห้องนี้ ใครบางคนอยู่ที่นี่ เอกตั้งคำถามในใจแต่ก็ไม่มีคำตอบ เอกตัดสินใจกลับออกมาและเดินไปยังห้องครัวเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาผู้ช่วยที่ทำงานในบ้านให้เขารู้สึกมั่นใจแต่สายที่เชื่อมต่อกลับไม่ได้รับสาย ไม่มีคำตอบใดๆเสียงว่างเปล่า และความเงียบสงัดที่กลับมากลับยิ่งทำให้ความกลัวในใจของเอกเติบโตขึ้น จู่ๆเอกก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากหลังบ้านเขาหันขวับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเมื่อเขาก้าวออกไปยังระเบียงหลังบ้านเขาก็พบกับรอยเท้าเพิ่มเติมบนพื้นสนามหญ้ารอยเท้าที่ยังคงชื้น และเปียกอยู่เหมือนกับก่อนหน้านี้ ไม่เป็นไปได้ เอกเริ่มตระหนักว่า มันไม่ใช่แค่การเข้าใจผิด หรือการที่ใครสักคนเดินเข้ามาในบ้าน รอยเท้าเหล่านี้ดูเหมือนจะตามเขามาและมันดูเหมือนจะเพิ่มจำนวนขึ้นทุกครั้งที่เขาหันหลังกลับไป เอกหายใจแรงและรีบเดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งสายตาของเขากวาดไปทั่วทุกมุมบ้านพยายามมองหาคำอธิบายบางอย่างแต่ไม่มีอะไรที่เขาสามารถเข้าใจได้เขาไม่กล้าที่จะไปไหนอีกในตอนนี้ นั่งอยู่กับความกลัวที่เริ่มกัดกินใจของเขา ในขณะที่เขานั่งอยู่คนเดียวสายตาของเขาก็จับไปที่รอยเท้าใหม่ๆ ที่ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งรอยเท้า ที่ไม่รู้จักนี้ไม่ใช่ของเขาและมันไม่หยุดอยู่แค่นั้น มันกำลังเพิ่มขึ้นทุกขณะ รุ่งเช้าวันถัดมาเอกตื่นขึ้นมาในสภาพที่ยังคงรู้สึกกลัวและสงสัย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขานั่งอยู่บนเตียงไม่กล้าลุกไปไหนอาการเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวทำให้เขาไม่สามารถหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืนความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่ารอยเท้าเหล่านั้น มาจากไหน และทำไมมันถึงตามเขามา ฉันต้องกลับไปที่ป่าเอกคิดในใจ เขาเก็บข้าวของอย่างรวดเร็วและออกเดินทางไปที่ป่าทันทีหวังว่าการกลับไปที่นั่น จะช่วยให้เขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และหาคำตอบเกี่ยวกับรอยเท้าที่ตามเขามา เมื่อถึงป่าเอกเดินไปตามเส้นทางที่เขาเคยเดินในวันก่อนเสียงลมวิววิวในป่าและเสียงใบไม้ที่กรอบใต้ฝ่าเท้า ทำให้เขารู้สึกเหมือนกลับมาอยู่ในโลกที่คุ้นเคยทว่าครั้งนี้มันกลับไม่เหมือนเดิม เอกเดินลึกเข้าไปในป่าอีกครั้งรอยเท้าที่เขาเห็นในวันนั้นยังคงปรากฏอยู่บนพื้นเปียกแม้จะมีฝนตกหนักในวันนั้นแต่รอยเท้าที่เขาเห็นยังคงชัดเจน เขามองไปที่รอยเท้าเหล่านั้น ด้วยความสงสัยรอยเท้าที่ดูเหมือนจะเดินตามเขาไปในทุกๆก้าวและที่แปลกที่สุดคือรอยเท้าเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่ได้มาจากมนุษย์แต่เป็นรอยเท้าที่แปลกประหลาดบางครั้งมันก็ใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นของคนปกติบางครั้งมันก็ดูเหมือนจะหายไปในที่ว่างเปล่า เอกเดินตามรอยเท้าไปจนถึงจุดที่เขาเคยแยกจากกลุ่มเพื่อนในวันก่อนแต่สิ่งที่เขาค้นพบทำให้เขารู้สึกขนลุกข้างๆรอยเท้าบนพื้นดินมีรอยประหลาดที่ดูเหมือนจะเป็นรอยมือที่ลากผ่านดินมันไม่ใช่รอยของสัตว์หรือแม้แต่ของมนุษย์ เขายืนนิ่งอยู่กับที่สูดหายใจเข้าและออกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ในอากาศเหมือนมีสิ่ง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้กำลังมองมาที่เขา เอกตัดสินใจเดินต่อไปอีกนิด เพื่อหาคำตอบเขาเดินไปจนถึงพื้นที่ที่เคยรู้จัก แต่จู่ๆสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นร่างเงาดำๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในป่ามันเร็ว และคล่องตัวเกินกว่าที่จะเป็นสัตว์ป่าธรรมดาร่างนั้นมีขนาดใหญ่ และท่าทางเหมือนกำลังเฝ้ามองเขา ใครใครอยู่ที่นั่น เอกตะโกนออกไปโดยไม่รู้ตัว ร่างนั้นหายไปในทันทีแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ เลยเอกยืนนิ่งอยู่กับที่รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายความกลัวที่เขารู้สึกในตอนนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เอกตัดสินใจเดินกลับทางเดิมแต่รอยเท้าบนพื้นยังคงตามเขาไปทุกฝีก้าวเขาหันกลับไปมองอีกครั้ง และพบว่าในตอนนี้รอยเท้าเหล่านั้นกลับกลายเป็นรอยที่ลึก และบิดเบี้ยวไม่เหมือนกับรอยที่เขาเห็นในตอนแรก มันไม่ใช่แค่รอยเท้า เอกพูดกับตัวเองเสียงสั่น เขารู้สึกว่า เขากำลังตกอยู่ในกับดักอะไรบางอย่างที่กำลังตามเขามาจากป่า กลับมาถึงบ้านเขาเปิดประตูเข้าไปและปิดมันทันทีอย่างรีบเร่งสายตาของเขาจับจ้องไปที่รอยเท้าบนพื้นบ้านรอยเท้าที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนจะไม่ยอมหยุด มันตามมาถึงที่นี่แล้ว เอกกระซิบด้วยเสียงที่เกือบจะจับไม่ได้ เอกนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นสัมผัสได้ถึงความเย็นที่เริ่มแผ่เข้ามาในบ้านรอยเท้าเหล่านั้น ยังคงปรากฏอยู่บนพื้นบ้านรอยที่เขามองเห็นในห้องครัวห้องน้ำและห้องนอนก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่เขาหันหลังกลับมันจะมีรอยเท้าใหม่ๆ ปรากฏขึ้นเหมือนกับมีใครบางคนเดินตามเขามา เขาพยายามทำใจให้สงบแต่ยิ่งมองไปที่รอยเท้าเหล่านั้น ยิ่งทำให้ความกลัวลึกลงในใจมากขึ้นรอยเท้าดูเหมือน จะไม่หยุดที่นี่พวกมันเหมือนจะเป็นการท้าทายบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ใครบางคนหรืออะไรบางอย่างที่ตามฉันมา เอกพึมพำเสียงเบาเขาพยายามมองหาคำตอบแต่ทุกอย่างกลับดูมัวหมอง ไม่สามารถเข้าใจได้ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น จากในบ้านเสียงเหมือนกับฝีเท้าที่เดินไปมาในห้องนอนเขาหันขวับไปมองแต่ห้องนั้น ก็ยังคงว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่มีทางไม่มีใครอยู่ที่นี่ เอกพยายามปลอบใจตัวเองแต่ความรู้สึกบางอย่างในใจบอกว่าเขากำลังตกอยู่ในความอันตราย เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกับใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ตัวเขาเอกรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้และหันไปมองรอบๆบ้านอย่างตื่นตระหนก รอยเท้าเริ่มปรากฏจากประตูห้องนอนพวกมันเดินเข้ามาทางห้องครัวจากนั้นก็ล่องลอยหายไปในทิศทางที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ใครหรืออะไรที่มันทำแบบนี้เอกกระซิบออกมาพยายามมองหาคำตอบแต่ในจิตใจเขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่มืดมิดและน่าสะพรึงกลัว เอกตัดสินใจว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้เขาต้องการรู้ว่าใครหรืออะไรเป็นคนทำรอยเท้าเหล่านี้ และทำไมมันถึงตามเขามาเขาจึงเปิดประตูห้องนอนออกไปอย่างระมัดระวัง ในห้องนอนนั้นสภาพทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่เมื่อเอกเดินเข้าไปใกล้เตียงของเขาเขาก็พบว่ามีกระดาษขนาดเล็กที่ถูกทิ้งอยู่บนหมอน เขาเดินเข้าไปหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาและเมื่อเห็นข้อความที่เขียนอยู่บนกระดาษใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น มันตามมาแล้ว มันมาที่นี่ เอกหันขวับไปมองรอบห้องทันทีรู้สึกเหมือนบางสิ่งในบ้านกำลังจับจ้องเขาอยู่แสงไฟในห้องเริ่มสลัวและดับไปทีละดวงร่างเงาในมุมห้องเริ่มเคลื่อนไหว ใครอยู่ที่นี่ เอกตะโกนออกไปเสียงแหบแห้งแต่ไม่มีคำตอบ ร่างเงานั้นค่อยๆปรากฏขึ้นในมุมห้องตรงข้ามเต็มไปด้วยความมืดที่หนาทึบมันไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่ความรู้สึกที่ตามมาคือสิ่งที่ทำให้เอกขนลุกไปทั้งตัว มันไม่ใช่คนเอกพูดในใจขาของเขาสั่นไปหมดขณะนั้นเองร่างนั้นเริ่มค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เอกยืนแข็งทื่อไม่สามารถขยับได้เขาพยายามหาทางหนีแต่ประตูห้องนั้นกลับปิดแน่นเขาคิดว่าตัวเองติดอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก คุณจะต้องเลือกอยู่ต่อหรือออกไปจากที่นี่เสียงบางอย่างกระซิบในหูเขา เอกมองไปที่ร่างเงานั้นที่ยังคงเคลื่อนไหวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และรู้สึกถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยพบมาก่อน รอยเท้ากลับปรากฏขึ้นรอบตัวเขาอีกครั้งราวกับว่ามันรอให้เขาตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตที่เหลืออยู่ในมือ เอกยืนนิ่งอยู่ในห้องนอนร่างเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆเข้ามาใกล้ๆทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นในขณะที่แสงไฟในห้องเริ่มมืดลงร่างนั้นยังคงเงียบ และขยับมาอย่างไร้เสียงมันเหมือนกับเงาในฝัน ที่ไม่เคยมีตัวตนชัดเจนแต่เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของมันได้ทุกวินาที เขาพยายามขยับตัวแต่ขาของเขาเหมือนจะหนักจนขยับไม่ได้ความกลัวที่กัดกินใจ ทำให้การหายใจของเขาไม่เป็นปกติเสียงกระซิบในหูเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คุณจะต้องเลือกอยู่ต่อหรือออกไปจากที่นี่ เอกหันมองไปที่ร่างเงานั้นอย่างหวาดกลัวใจของเขายิ่งสั่นรุนแรงเมื่อเขาตระหนักถึงความจริงที่อยู่เบื้องหน้า มันไม่ใช่แค่รอยเท้าที่ตามเขามามันไม่ใช่แค่เงาที่เขาเห็นในมุมห้องแต่มันเป็นสิ่งที่เขาได้ปลดปล่อยออกมาจากป่า จากการเดินทางที่เขาไม่ควรไปการข้ามขีดจำกัดบางอย่างที่ไม่ควรมีใครรู้จัก มันมาจากที่นั่นเอกถามเสียงเบาน้ำตาเริ่มไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว ร่างเงาดำค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้นเป็นร่างของสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้มันสูงใหญ่ และดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์หัวของมันไม่มีใบหน้าหรือแม้แต่ตาแต่สิ่งที่ตามมาคือการสัมผัสที่หนาวเหน็บราวกับมันกำลังจ้องมองเขาอยู่ คุณปลดปล่อยมันออกมาเสียงนั้นดังขึ้นในใจของเอกเสียงที่เขารู้สึกเหมือนมันไม่ได้มาจากปากของร่างเงานั้นแต่เป็นเสียงในความคิดของเขา ปลดปล่อยฉันไม่ได้ทำอะไรเอกพูดออกไปเสียงสั่นๆแต่เขาก็รู้ดีว่าไม่สามารถหนีจากคำตอบนั้นได้ เขาจำได้แล้วว่าในป่านั้นมีบางสิ่งที่เขาเจอเมื่อวันนั้น สิ่งที่เขาไปเจอในลึกของป่าเหตุการณ์ที่เขาไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกับการสัมผัสกับบางสิ่งที่มาจากอีกโลก หรือมิติที่แตกต่างจากความจริงที่เขารู้ การพบกับรอยเท้าในป่าไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญมันคือลางบอกเหตุว่า เขาได้ปลุกบางสิ่งออกมามันไม่ใช่แค่การเดินป่าทั่วไป แต่มันคือการปลดปล่อยวิญญาณบางอย่างจากอดีตที่ถูกขังอยู่ในมิติที่แตกต่าง มันตามฉันมาเพราะฉันทำลายมันเอกคิดในใจ ทันใดนั้นร่างเงานั้นก้าวเข้าใกล้เขามากขึ้นมันไม่ได้มุ่งหมาย จะทำร้ายเขาแต่มันกำลังพาเขากลับไปยังจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เขาไม่อาจย้อนกลับได้ ฉันต้องแก้ไขสิ่งที่ทำไป เอกพูดเสียงเบาขณะที่เขายอมรับชะตากรรมของตัวเอง เมื่อเขายื่นมือออกไปอย่างไม่รู้ตัวร่างเงานั้น ก็หยุดนิ่งราวกับว่ามันรอการตัดสินใจของเขา การเลือกจะมีผลเลือกอย่างชัดเจน เสียงนั้นกระซิบขึ้นอีกครั้งในใจของเอก เอกตัดสินใจแล้วเขาหายใจลึกๆ และพูดออกไปด้วยเสียงที่สั่นเครือ ถ้าฉันต้องเผชิญกับมันฉันจะไม่หนี ฉันจะกลับไปปิดมันให้ได้ ทันใดนั้นเองร่างเงาดำค่อยๆจางหายไปราวกับมันไม่เคยมีอยู่จริง ในขณะที่ความมืดที่เคยล้อมรอบเขาก็เริ่มจางหายไปทีละน้อยแสงจากโคมไฟเริ่มกลับมาสว่างขึ้นอย่างช้าๆ เอกยืนนิ่งอยู่ในห้องนิ่งเงียบสักพักก่อน จะหลับตาลงอย่างหมดแรงเขารู้ว่า เขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับการเดินทางครั้งใหม่ ซึ่งครั้งนี้มันจะไม่ได้เป็นแค่การเดินป่าแต่จะเป็นการแก้ไขความผิดที่เขาทำลงไปในวันนั้น และเขาต้องทำให้สำเร็จก่อนที่รอยเท้าเหล่านั้นจะตามเขาไปทุกที่